จริงคือจิตนะจิตของเราเอง เพราะฉะนั้นการที่เราคุ้มครองรักษาจิตจิตเราก็ร่มเย็นเป็นสุขเพราะจิตมันเป็นกุศลมันเป็นบุญนะ เนี่ยมีสติรักษาจิตไว้นะ แล้วเราก็จะมีความสุขเนี่ยธรรมะจะรักษาเราตรงนี้แหละ งั้นเวลา กระทบข่าวสารอะไรที่ไม่ชอบใจ นะ เกลียดนักการเมืองคนนี้มันควรจะติดคุกมันก็ไม่ติดอะไรสมมตินะ เกลียดพระองค์นี้ อยากให้ปาราชิกทำไมไม่ปาราชิกสักทีอย่างเงี้ยนะ เนี่ยให้ดูที่ใจของเรา ใจเราเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลนะดูให้ดีนะถ้าใจเราเป็นกุศลจริงไม่ไปยุ่งกับคนอื่นหรอก แค่ยุ่งกับใจของเราคนเดียวก็แย่แล้วเหนื่อยเต็มทีแล้ว เราจะไปวุ่นวายอะไรกับจิตใจของคนอื่นช่วยไม่ได้หรอกทางใครทางมัน แต่กรรมทั้งหลายมีผลนะ มีผล ถ้าเรา อยู่ไปนานๆเราจะรู้จะเห็น เทวทัตนะนะ กว่าที่กรรมชั่วจะให้ผลเต็มที่นะอยู่มาจนอายุเยอะนะ อยู่มาจนแก่นะ ก่อกรรมทำชั่วตั้งแต่ต้นพุทธกาลนะ กว่ากรรมชั่วจะให้ผลรุนแรงถูกธรณีสูบนะ ช่วงปลายพุทธกาลแล้ว ทำไม กรรมชั่วของเทวทัตให้ผลช้าจัง เทวทัตเขาก็มีกรรมดีของเขาเหมือนกัน อย่างเขาพ้นอเวจีนะเราก็จะเวียนว่ายตายเกิดอีกนานแสนนานนะ แล้ววันหนึ่งนะเขาจะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า สูงกว่า พระโมคคัลลาสารีบุตรอีกนะพระปัจเจกพุทธเจ้า เพราะจริงๆคนแต่ละคนนะ มันไม่ได้ทำชั่วร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนนะก็ได้ทำทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว งั้นเราอย่าไปสงสัยเลยคนชั่วนี้ทำไมมันยั่งยืนนักนะ มันก็เคยทำดีมาเหมือนกันนะ งั้นใจก็อย่าไปเกลียดเขานะถึงไงเขาก็ต้องรับผลนะ